ช่วยกันแชร์ก่อนเว้ยวันนี้แจกคนละพันใครแชร์แล้วแจกคนละพันแจกก่อนเลยแจกก่อนเลยแจกไม่รอเลยวันนี้เว็บใหม่จะสวนจะตามมาเลยเว็บใหม่ได้เงินทุกคนนะ เว็บใหม่เว้ย เว็บใหม่เว้ย ไหนโอนตังยังไง วันนี้แจก1,000ก่อนเลย5คนมาแจก1,000สดๆเลยเด้เว็บใหม่การันตีเงินได้เลยว่าเงินชัวร์เดี๋ยวกูเล่นไปล้านนึงเนี่ยกูฝากมาล้านนึงเนี่ยมึงเล่นตาเดียวมึงถอนได้เลยไม่ต้องทำ turn เดี๋ยวขอกูเล่นก่อน0699 1,000 บาททำไมถึงแจกก็เล่นแล้วได้เงินจริงก็ต้องแจกเลยนี่ไง 1,000 บาทเล่นแล้วได้เงินจริงก็ต้องแจกอ่ะ1,000 บาทไปแล้วขอกูเล่นหน่อยเร็วๆ6 6 2 14 แต้มได้10,000 14 แต้ม14 แต้ม 10,000ไอ้ เป็นไงได้330,000 12 ต่อไอ้ เด้เป็นไงเจ้าทุนแล้วเปลี่ยนที่มั่งออกก่อนเลย ผมการันตีให้เลยนะที่นี่มันดีที่สุดแล้วแต่กูเล่นนี่ดีกว่า ตานี้สูงเลยเต็มข้อเลยเต็มข้อเลยใครจะไปสมัครรีบไปสมัครนะครับไม่มีจำนวนจำกัดนะครับ4 5 6ไอ้5 5 4ไม่เป็นไรบวกไอ้14 แต้มโอ้โหโต๊ะ4 5 30,000โอ้โหบวกเลยถอนเงินเลยบวก 95,000 ถอนล้าน 95,000นี่นะมีเครดิตแสน 95,000ถอนล้าน 95,000ถอนล้าน 95,000มึงดูเงินกู เดี๋ยวมึงดูเงินกูล้าน 95,000กูบวก 95,000กูถอนทุนล้านหนึ่ง เดี๋ยวดูว่าได้ตังค์ว่า เอาเงินเข้ามาแล้วล้านหนึ่งเงินเข้ามาแล้วล้านหนึ่งครับผมดูครับผม